ศูนย์การปรับปรุงพันธุ์อ้อยแห่งประเทศไทย ได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการวิจัยและพัฒนาพันธุ์อ้อยของประเทศไทยขึ้น เพื่อการพัฒนาระบบงานและกระบวนการปรับปรุงพันธุ์อ้อย ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นอาคารสำคัญนั้น นอกจากจะมีการสร้างโรงเรือน Photoperiod House โรงเรือนผสมพันธุ์อ้อยแล้ว ยังมีอาคารที่ดำเนินงานในส่วนของการปรับปรุงพัฒนาเมล็ดพันธุ์อ้อย นั่นคือ ธนาคารเมล็ดพันธุ์อ้อย อาคารอบลดความชื้น โรงเรือนเพาะชำเมล็ดอ้อย และโรงเรือนอนุบาลกล้าอ้อย
โครงสร้าง พื้นฐานนะครับที่เป็นส่วนของอาคารนะครับที่ได้รับการพัฒนาขึ้นภายใต้โครงการนี้นะครับ ก็ที่สำคัญอีกโครงสร้างหนึ่งนะครับหลังจากที่เรา ผสมพันธุ์อ้อยเสร็จนะครับเราก็จะได้เมล็ดอ้อย นะที่เห็นนะครับ เล็กๆอย่างนี้นะครับ เม็ดอ้อยหนึ่งเม็ดก็คือสายพันธุ์ใหม่ ใครจะรู้ว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะมีค่าเป็นพันล้านหมื่นล้านเพราะฉะนั้นทุกเม็ดเราต้องเก็บไว้อย่างดี เก็บยังไงครับคืออย่างแรกสุดก็คือต้องมีทำการลดความชื้น การลดความชื้นมีหลายรูปแบบบางครั้งเราเอาตากแดดก็ลดความชื้นได้ บางครั้งเราเอาไอร้อนพ่นมันก็ลดความชื้นได้แต่การลดความชื้นที่ดีสำหรับเมล็ดพันธุ์ก็คือเราจะต้องทำให้เขาค่อยๆลดความชื้นลงทีละน้อยๆเหมือนกับแห้งโดยธรรมชาติอาคารหลังนี้เป็นอาคารที่เรียกว่าเป็น dehumify dehumid นะครับ dehumid ก็คือกระบวนการทำให้แห้ง โดยใช้อากาศที่แห้งในการดึงความชื้นออกจากเมล็ด นะครับเรา dehumid ก็ dehumid ก็หมายถึงว่าการดึงความชื้นออกนะครับ เม็ดเนี่ย ถ้ามันถูกดึงความชื้นออกโดยอากาศที่แห้งมันจะเหมือนการแห้งโดยธรรมชาติแต่เป็นด้วยความรวดเร็ว เขาจะมีชีวิตอยู่เมล็ดเราต้องการให้มีชีวิตเราต้องเก็บแบบมีชีวิตนะครับแล้วเราต้องเก็บไว้ได้นานเมื่อทำการ dehumid ประมาณสองอาทิตย์นะครับจากนั้นเราก็จะทำการแพ็คโดยการดึงอากาศออกหมดเป็น vacuum แล้วก็แช่ freeze ไว้ในส่วนที่เราเรียกว่าเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์นะครับปัจจุบันที่นี่มีอยู่หลายล้านเมล็ดนะครับที่เก็บไว้ในธนาคารเมล็ดพันธุ์แห่งนี้นะครับซึ่งในแต่ละอันก็จะมีโค้ดบอกว่าเราผสมอย่างตัวนี้คือผสมปีนี้นะครับเป็นกระโจมที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับก็เรามีทุกปีเราก็จะใส่เก็บไว้เก็บไว้เมื่อวันหนึ่งเราต้องการคู่พ่อแม่คู่ไหนเราก็จะทำการออกมาทำการเพาะ ขบวนการเพาะ นะครับเราก็จะใช้เราสร้างอาคาร Facility หรือว่าเป็น โครงสร้างพื้นฐานในการเพาะเมล็ดที่สำคัญก็คือ เก็บไว้ดีแต่เพาะไม่ดีก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเทคนิคการเพาะก็คือเราจะค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิและความชื้นขึ้นแล้วก็อบเข้าไว้จนกระทั่งงอกจากนั้นก็จะแยกมาอนุบาลในโรงอาคารอนุบาลซึ่งพัฒนาให้เหมาะสมมีสภาพภายในให้เหมาะสมกับการที่ต้นอ่อนจะงอกขึ้นเป็นต้นนะครับหนึ่งต้นก็จะถูกงอกขึ้นนะครับจากนั้นเราจะบรรจุใส่ถาดหลังจากบรรจุใส่ถาดเสร็จเรียบร้อย ช่วงเวลาตรงนี้จะใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับจนอ้อยโตได้ขนาดก็จะเริ่มทำการปลูกเราพัฒนาเครื่องปลูก ขบวนการเทคโนโลยีอาคารและ Facility ในการเพาะเมล็ดการอนุบาลต้นกล้ารวมไปถึงเครื่องจักรกลที่ใช้ในการปลูก นะครับที่ทันสมัยทำให้เราสามารถปลูกอ้อยได้จำนวนมากในเวลารวดเร็วเมื่ออ้อยโตขึ้นมาก็จะเป็นหน้าที่ของเทคโนโลยีขั้นต่อไปคือเทคโนโลยีเรื่องคอมพิวเตอร์และแอปพลิเคชันในการคัดเลือกอ้อยที่ดี Facility ในส่วนของ อาคารยังมีอีกหลายๆอาคารนะครับที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าต่อไปเราจะคัดด้วย ดี เอ็น เอ ปีนี้เราจะเริ่มสร้างระบบที่เรียกเป็น ดี เอ็น เอ ในการคัดเลือกเราเริ่มสร้างอาคารที่เกี่ยวข้องกับการผสมสารบางตัวที่ช่วยในการกระตุ้นความมีชีวิตของอ้อยเราเริ่มสร้างอาคารที่เป็นอาคารสำหรับพัฒนาเครื่องจักรกลเกษตรนะครับในปีนี้แล้วก็มีอีกหลายๆอาคารเช่นอาคารอนุบาลอ้อยนะครับอาคารวีซ่าวีซ่าคืออะไรก็เหมือนกับเราต้องออกวีซ่าเวลาที่เราจะส่งอ้อยออกไปต่างประเทศเรามันต้องปลอดเชื้อมันต้องปราศจาก เชื้อโรคที่นี่เราต้องมีการการันตีอาคารที่เป็น plant quarantine คือต้องปิดหมด ทำให้ปลอดเชื้อจริงๆแล้วได้รับรองมาตรฐานโลกเพื่อที่เราจะสามารถส่งอ้อยหรือพันธุ์ของเราไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่นได้ในระดับ international ขณะเดียวกันเราก็สามารถ รับอ้อยของคนอื่นเข้ามาเราก็ต้องมาสามารถมี plant guarantee สามารถยืนยันได้ว่าอ้อยที่เอาเข้ามาจากต่างประเทศไม่มีโรคเป็นพ่อไม้ที่ดีนะครับนี่ก็คือเป็นอาคารอีกหลายๆอาคารที่จะเกิดขึ้น นะครับแล้วก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็เมื่อสมบูรณ์ ก็จะเป็นอีกแห่งหนึ่งที่ทันสมัยที่สุดในโลกเป็นอินโนเวชันใหม่ๆทุกอาคารนะครับที่เป็นการพัฒนา ซึ่งการพัฒนาเหล่านี้ แน่นอนคงไม่สามารถใช้ผู้รับเหมาทั่วไปมาทำได้เพราะว่าบางครั้งอาจจะต้องทุบหลายครั้งทำหลายครั้งเราไม่สามารถตีมูลค่าได้นั่นก็คือเป็นที่มาของที่ว่าสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้ว่าจ้างให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นที่ปรึกษานะครับในการจัดสร้างอาคารต่างๆเหล่านี้ในการพัฒนาต้นแบบต่างๆเหล่านี้เพื่อทำให้การปรับปรุงพันธุ์อ้อยของประเทศไทยมีประสิทธิภาพรวดเร็วและได้จำนวนมากขึ้นทำให้การปรับปรุงอ้อยของไทยมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถเก็บสืบต่อไปถึงนักปรับปรุงพันธุ์รุ่นใหม่ๆได้ทำให้การปรับปรุงพันธุ์อ้อยของไทยลดระยะเวลาลงและก็ได้พันธุ์จำนวนมากขึ้นทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆไม่ท้อแท้นะครับตอนนี้เด็กรุ่นใหม่ๆท้อแท้เห็นการปรับปรุงพันธุ์อ้อยเป็นเรื่องยาก ก็ไม่อยากจะทำการปรับปรุงพันธุ์อ้อย ทำให้เราขาดนักปรับปรุงพันธุ์อ้อยที่ดีพันธุ์อ้อยที่ดีนะครับเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งนะครับถ้าไม่มีพันธุ์อ้อยที่ดี ต่อให้มีเทคโนโลยี อะไรก็ตามก็ยังคงไม่สามารถเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนต่างๆเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางการปรับปรุงพันธุ์อ้อยของไทยนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองสิ่งนี้กับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของประเทศไทยครับ
นอกจากศูนย์การปรับปรุงพันธุ์อ้อยแห่งประเทศไทย จะได้สร้างและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการวิจัยและพัฒนาพันธุ์อ้อยของประเทศไทยแล้ว ยังมีการทำงานเพิ่มเติม โดยการพัฒนาเครือข่ายการคัดกรองพันธุ์ที่นำเทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบเครือข่าย เข้ามาสนับสนุนการปรับปรุงคัดเลือกพันธุ์อ้อย และพัฒนาระบบฐานข้อมูล เพื่อสนับสนุนการปรับปรุงพันธุ์ ไปจนถึงการคัดเลือกพันธุ์อ้อยอีกด้วยทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมความรู้ทางวิชาการ และเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงพันธุ์อ้อยใหม่ที่สะอาด และปลอดโรคของเกษตรกร ตลอดจนสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงพันธุ์อ้อย อันจะส่งผลให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศไทย เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลกได้ต่อไป